สวัสดีครับ จากเพจเกษตรอินเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยกันนะครับ เริ่มต้นด้วยเตรียมวัสดุคือหน่อกล้วย กากน้ำตาล และก็ รำละเอียดนะครับ ทำการสับหรือหั่น ต้นกล้วยให้ละเอียดให้เป็นชิ้นเล็กๆ พยายามให้เป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าบางเท่าที่จะทำได้นะครับ สับให้ละเอียด ที่สุด จากนั้นผสมด้วยคลุกเคล้าด้วยกากน้ำตาล พยายามคลุกเคล้ากากน้ำตาลให้เข้ากันนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นผสมด้วยรำละเอียด นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ เราไม่ต้องเติมน้ำ เพราะว่าน้ำจากต้นกล้วยก็จะออกมา จากนั้นนำไปใส่ในถังหมัก หรือว่าถังสีถังพลาสติกก็ได้ครับ หมัก 7-10 วัน คนทุกวันนะครับ หลังจากหมัก 7-10 วันก็สามารถนำไปใช้ได้เลย